อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 9.3 นะคะ คณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 บทที่ 9 รูปเรขาคณิต3มิติค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 91 อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ รูปคลี่ของรูปเรขาคณิต3มิตินะคะ ว่า รูปเรขาคณิต3มิติเนี่ยกว่าจะมาเป็นทรง3มิติแบบนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิต2มิติชนิดใดบ้างนะคะ อันนี้เขาให้เราวาดรูปคร่าวๆของหน้าตัดหรือฐาน และหน้าข้างทุกด้านของรูปเรขาคณิต3มิติค่ะ รูปแรกนะคะก็จะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมหรือปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ จะเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ เดี๋ยวเรามาวาดกันเลยค่ะ อันนี้ก็ถ้าใครต้องการความสวยงามก็ให้ใช้ไม้บรรทัดในการวาดได้นะคะ อันนี้ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เราก็วาดเลย ก็กะเอาให้ดูพอสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตัดหรือฐานนะคะ เราก็เขียนไว้ ต่อมาเรามาวาดหน้าข้างนะคะ ถ้าเราลองสังเกตหน้าข้าง ของมันนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ขนาดไม่เท่ากันนะคะ ด้านบนนี้ก็จะขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เราก็วาดที่มีขนาดใหญ่หน่อย ต่อมา ด้านข้างสองด้านนี้ก็ขนาดเท่ากันนะคะ ก็จะเล็กลงมานิดนึงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหน้าข้างด้านล่างตรงนี้นะคะ ขนาดก็ น่าจะเล็กกว่า2อันนี้นะคะ แล้วก็กะดูค่ะว่าให้มันเล็กกว่า ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เขียนเลยว่าหน้าข้างอะ เวลาวาดเนี่ยแนะนำให้ใช้ดินสอในการวาดนะคะ ก็คือเวลาเราผิดพลาดอะไรเราก็จะสามารถลบออกได้ง่ายค่ะ ต่อมาในข้อที่2ค่ะ ในข้อที่2นี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของพีระมิดที่มีฐานสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่ง จะมีฐานเป็นสามเหลี่ยมแล้วด้านที่ประกอบขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นกันค่ะเราก็วาดฐานก่อนเลยค่ะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็กะดูให้สวยงามนะคะ ต่อมาหน้าข้างก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าข้างนะคะ เสร็จแล้วพีระมิดรูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อมาเป็นรูปอะไรเนี่ย ปริซึม ปริซึมกี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 7 ปริซึม7เหลี่ยมนะคะ เราก็ต้องวาด ฐานหรือหน้าตัดเนี่ยเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม อันนี้ก็อาจจะยากนิดนึง ก็ต้องค่อยๆวาดนะคะ อันนี้อาจจะวาดเบี้ยวบ้าง อันนี้3แล้ว แล้วก็มา4 4 5แล้ว ต่อมา6 7 เริ่มไม่เท่ากันแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ว่าเป็นรูปคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ ใครมีความสามารถในการวาดให้เท่ากันก็วาดได้นะคะ ขยับนิดนึง เหมือนเดิมค่ะ วาดคล้ายๆรูป แรกเลย เริ่มจะเบี้ยว ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> จะดูไม่เท่ากันนะคะ หน้าตัดหรือฐาน ต่อมาเป็น หน้าข้าง หน้าข้างคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันเลยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีทั้งหมด7รูป เราก็วัดไปทีเดียวเลยก็ได้ 2 3 4 5 6 7โอเค ใช้มือในการวาดก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้ไม้บรรทัด แต่ก็คือว่าต้องดูให้มันสวยงามนิดนึง ให้มันตรงๆนะคะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมเราก็วาด ผิวข้างหรือหน้าข้างไปตามจำนวนเหลี่ยมของฐานนะคะ อย่างเป็นรูป7เหลี่ยมเนี่ยเราก็ต้องวาด7รูป 1 2 3 4 5 6 7 ครบแล้ว เราก็ได้ หน้าข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมหน้าถัดไปที่คลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ